ตอนอาซูโว โว <laughs> เฮ้ย ของเพื่อนเลยสมา โหในกา ไป มาสิเตียวสิที มานี่มานี่นิ้วนิ้ว ตีมือ อีกมือ ว้ายตกใจเม็ดนะ ฮ่าฮ่าได้ของมาแล้ว ติ้ง <laughs> เนื้อมาโอ้ยทีใช่ไหมเอาไปเลย เอ้ย ไม่ใช่ตีเบบี้ ใส่ มีเลย มาสเมีย สเมียกับป้าแหละ
ถอดเสื้อดูไหม
What the fuck
ถอดเสื้อเลย ถอดเสื้อแล้วถอดเลย
มัน
สองวันแล้ว ไม่ได้ไปไหนเลยดูแม่เสื้อมาแล้วเนาะ ดูนี่เลย ดูบอกไม่ใส่เสื้อไม่ได้ ไอนมเหรอ ไอนมเหรอ
อืม
ฮะ
โอ้ย นี่มานี่โอ้ยนี่บ้านนี่มาบ้านไอ้ก็มีแล้วไปรอเป็นอาหาร ชี้ไป เอ๊ะ ปะเตอร์ นี่ขอไปก่อนเถอะ เอ้ยมันมาแต่ไหนไอ้ก็ทำ ทำไป ไปก็ได้ไปแล้วไง นี่ไม่ไหวนี่ไอ้เจ้าไม่ตามนี้ อืมฮะฮะ มันเหมือนมันจะบอกเอ้ย ติดติดติด อืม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  อืม อ่า อ่า มันมีมันฝรั่งนะ
ไปไปไป ดูนั่งเป็นปูเป็นชั้น
ผมไม่ต้องใช้ชื่อก็ได้ฮะ
เออ
เออ เออ อืมฮะ อีหลัง งำ สีเขียวเลย อืมเฮ้ยออกมาฉันจะเอามาให้ น่า ร้อยจังแก ไปแล้วไม่รู้ไปแล้ว เฮ้ย อ๋อ เป็นมันเหมือนอุ้ยอือหือน่าสน เลยเลยอือ นี่ โอ้ยอะไรเฮ้ย แน่ในนี้แค่กับการลา อะไร เฮ้ยไปเร็วมานี่มานี่มานี่มาสิ เอ้ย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 จะไปเอาไปได้ เออเออเอาซิดมือไม่ได้ เออ ไปแล้ว อืม นี่ไม่โดนได้ อันนี้มันมีอะไรนี่ มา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 เอ้ยรอบนะครับอืมไปรอรอบละ ว้า ได้ เฮ้ยในกับแก๊งแม่ทับ เฮ้ยเหนื่อยอ่ะ ต่อใจโอเค ตอนนี้ไอ้ดูว่า อะไรกันอีอือ อือ เอา ลอยไม่มันมันเละอะไรเละตุ้มเป๊ะ เด้งเอาเฮ้ยเออ อือเอา ฮะอืม นี่เฮ้ยเรามันตัวมันดีไอ้น้องมาแล้ว เนี่ย เฮ้ยเบ้อะไร นี่นี่นี่กองพัสดุไอโซเอเอามาฝรั่งไปอดในขวด เฮ้ยแล้วก็สามารถไอ้ฟ้ากับเกี๊ยวกินแล้วก็เป็นเลือด อ๋อ ตายจะแกอะเออ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเราวิ่งแบบไม่มีใคร นี่สีแล้วก็สีเอ้ยนี่เลย เออ ใส่ ปัง สภาพรถรถโอ้ย โอ้โห รถโอ้ย หวัดดี หวัดดีอะไร บ้านได้ อ่าฮะ ติงเอา หมดเร็วจัง ไม่รู้เฮ้ยก็ทิ้งเลย หงุดหงิด อุ้ย เออ อืมใจหน่อย ไอ้เขียวนี่นี่เองมาต้องเจอกันไปส้มหน่อย นี่ ดูดิ ยำเย็ด ใช้ได้
น้องไอ้เลือดไม้เลือดอยู่นะ
ดูดูดู ฮะ
มันดูมันโดนกัดเป็นแผลเลือดออกแม่ต้องไปหาหมอแม่ตามไปด้วย
ปัง ไอ้ควายแน่มาแล้ว ตีเป็นบ้าน ตรงนี้รถเสามาบ้านเอารถ คนต้นไม้ บ้านเราแล้วก็บ้านอื่นก็เมือง เฮ้ยง่ายๆแค่นี้ มันง่ายที่ไหนนะไงก็ไม่สู้หรอกแล้ว เฮ้อ เหนื่อยเฮ้ย อีหลังอะ มาฝรั่ง เฮ้ย แปลกแปลก อ๋ออืมเฮ้ย อืมแก อืมตายสักปุ๊บนั่นอ่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดินเป็นอะไรวะจิตดิ โอ้โหมันก็อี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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ได้แล้วได้ได้ได้เอ็ด เอ็ด เจ็บไปทั้งหัวใจ
ที่ ลาซาด้า
ไอ้ตาย
หาอะไรก็เจอ